มาดูกันต่อในข้อสุดท้ายเนาะนะครับเริ่มจาก 0 1 16 ถ้าสังเกตเนี่ยเลขมันเพิ่มค่อนข้างเร็วนะครับข้อนี้ครูก็เลยเดาว่ายกกำลังนะครับ อีกอย่างเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าใครแม่นการถอดรูทเนาะจะรู้ว่าจะมีตัวกำลังสองได้2ค่านี้นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น 16กำลังสอง 16กำลังสองได้256เนาะ25กำลังสองได้625ตัว 16 ก็มีตัวกำลังสองกันก็คือ 4 นะครับ ตัว 1กำลังสองก็ 1 ตัว 0 ก็คือเกิดจาก 0กำลังสอง ทีนี้ถ้าเราสังเกตเนี่ย 0 1 4 16 25 มันก็ยังงงๆอยู่เนาะความสัมพันธ์อะไรวะนะครับ ทีนี้ 25 กับ 16 เนี่ย ถ้าเราแม่นเนี่ย เราจะรู้ว่ามันมีกำลังสองได้ 2 ตัวนี้อีก25 เนี่ยเกิดจาก 5กำลังสองทั้งหมดกำลังสองอ่ะ5กำลังสองได้ 25 ทันเนาะ ส่วนกำลังสองตัวข้างนอกเนี่ยมันเหมือนลอกมา 16 ก็ทำเหมือนกัน 16 ก็คือ 4กำลังสอง อ่ะ4ก็ทำเหมือนกัน 4 คือ 2กำลังสอง 1ก็ 1ก็คือ 1อะไร 0 ก็คือ 0อ่ะเขียนให้มันสัมพันธ์กันแค่นั้น ทีนี้เราก็สังเกตได้ว่าตอนนี้มันเริ่มที่ 0 เนาะ แล้วก็เพิ่มเป็น 1 เพิ่มเป็น 2 แล้วก็ข้ามไปเป็น 4 แล้วก็เป็น 5 มันขาดเลข 3 ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เรารู้เลยว่ามันคือ 3กำลังสองนั่นเอง3กำลังสองได้ 9 มันก็กลายเป็น 9กำลังสองทันเนาะอันนี้ 9 นะครับ 9กำลังสองข้อนี้ก็เลยตอบ 81 ตอบตัวเลือกที่ 3 นั่นเอง